ทีนี้อุบาสกหมายถึงคำว่าอุบาสก ภาษาคนก็แปลว่าคนวัดคนวา มันเข้าวัดเข้าวามันก็ได้ป้ายยี่ห้อว่าอุบาสก อุบาสกในภาษาคนคือคนวัดคนวา ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ อุบาสกก็คือผู้ชายอุบาสิกาก็คือผู้หญิง แต่ภาษาธรรมไม่ใช่อย่างนั้น ก็หมายถึงผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยด้วยจิตใจ อุปะแปลว่าใกล้อาสกะแปลว่านั่ง อุปาสกะก็แปลว่าผู้นั่งใกล้ นั่งใกล้พระรัตนตรัย ที่จริงมากกว่านั้นนะ คือมีคุณของพระรัตนตรัยไปอยู่ในหัวใจ อยู่ในหัวใจของเขาหน แล้วมันยิ่งกว่านั่งใกล้ตามธรรมดาไม่ใช่นั่งข้างๆเคียงๆอะไร มีพระรัตนตรัยอยู่ในหัวใจนี่ เรียกว่าอุบาสก ผู้ชายอุบาสิกาผู้หญิง อุบาสกภาษาคนก็คือคนวัดคนวาภาษาธรรมก็คือผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย